ครับ เดี๋ยวประมาณอีกสัก15 นาที อ่ะหน้าที่ 1เลยนักเรียนเปิดไปดูหน้าที่ 1เลยหน้าที่ 1เจอยังเจอยังนะถามว่าหน้าดูยังไงนักเรียนฮะดูตรงมุมล่าง นะดูตรงมุมล่างนะ PAGE อ่ะเพจนั่นเองนะเพจที่ 1นะเพจที่ 1ฮัลโหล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 เสียงมันหวีดหวีดฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เอาล่ะนักเรียนฮะตอบดังมีรางวัลให้ รางวัลของเราใครที่เป็นเด็กเก่ารู้ดีเป็นรางวัลที่ใหญ่มาก ดังนั้นแล้วกรุณาช่วยๆกันตอบหน่อย เอาล่ะโอเคนะเจอยังเพจ 1เจอยังนะหน้า 2ก็เพจ 2นะเจอแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยยังเปิดไม่เจอเลยน้องผู้หญิงท่านนี้เพจ 1หาด้านล่าง นะถ้าเกิดดูไม่ออกไอตัวที่มันมีตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักตัวนั้นน่ะ โอเคนั่นเลยนะ อ่ะทุกท่าน ถ้างั้นแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ พร้อมยัง พร้อมยัง โอเคเลยนะข้อสอบเลยนะ o-net นะฮะนะในแต่ละปีอ่ะเพื่อเป็นการเรียกกำลังใจเรียนช่วยตอบกันหน่อยปี51พี่พิมพ์ไว้ว่ามีข้อสอบกี่ข้อ โอ้ยนั่นเลยนะฮะตอบแบบนี้เหมือนหวัดดีเลยหวัดดีให้ดังๆตอบให้มันดังๆเลยนะกี่ข้อเลยนะ โอเคนั่นเลยนะเดี๋ยวพี่เลี้ยงน้ำเปล่าเลยนะโอเค เอาละ ไม่ถ้าเป็นข้อปกติพี่เลี้ยงสเลบี้ เอาละโอเคทุกท่านนั่นเลยนะ ข้อนี้คนเยอะเลี้ยงไม่ไหว25ข้อนะฮะข้อละ4คะแนนตอนนี้คะแนนเนี่ยนักเรียนเอ๋ยอย่าไปซีเรียสเลยนะปีนี้นะข้อละ4คะแนนนะก็คือรวมกันแล้วก็คือกลายเป็นเท่ากับ100คะแนนนะเวลาที่เขาให้เนี่ยก็คือนะ1ชั่วโมง ในแต่ละปีจะไม่เหมือนกันอ่ะ o-net ปี52เนี่ยนะแบ่งเป็นกี่ข้ออ่ะอ่านก้มหน้าอ่านแบ่งเป็นกี่ข้อ choice กี่ข้อน้อง choice กี่ข้อ15ข้อมันต้องอย่างนี้เลยนะเติมคำฮะ เติมคำ5ข้อโอเคนะฮะคะแนนรวมเนี่ยนะ15ข้อนี่ข้อละ1คะแนนจริงๆแล้วเนี่ยนะแล้วก็ข้อละเรียนฮะ2คะแนนนะคะแนนรวมอันนี้เสียงมันหวีดๆเล็กน้อยคะแนนรวมอันนี้เรียนฮะมันคือ25คะแนนจริงแล้วคะแนนรวมน้องดูไม่ได้หรอกนะเพราะมันคนละปีกันโอเคป่ะ <coughs> อุ้ย เหมือนกับเวลาที่เราไปที่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยเคยไปใช่ไหมฮะนะครับตอนที่เราไปอเมริกาเนี่ยนะเราบอกว่า คะแนนโค้ก$1อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นะเติมคำนะ$2อะไรอย่างเงี้ยนะรวมๆแล้วเนี่ยได้ออกมาคะแนนรวมก็คือ25ดอลลาร์แต่นี่อยู่เมืองไทยไงนักเรียนเบาไปเรียนฮะก็คือนะ ข้อละ4คะแนนโอเคป่ะนะข้อละ4คะแนนนะแล้วก็รวมกันแล้ว25ข้อก็กลายเป็น100คะแนนสมมุติถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น100บาทจริงมันดูไม่ได้มันคนละปีกันคล้ายๆกับว่าถ้าเป็นหน่วยเงินก็คนละประเทศกันโอเคป่ะนะประมาณนั้นนะฮะ นั่นเองฮะตอนนี้เรียนฮะก็ปี53เนี่ยนะก็เปลี่ยนอีกนะเป็น choice นะ choice นั่นเรียนก้มหน้าดูคราวนี้นั่นเลยนะอ่ะตอบพี่คราวนี้พี่ไม่เขียนกระดาษละเสียเวลาปี53เลยนะแบบ choice 10ข้อข้อละ 2คะแนนแล้วมี choice 3ข้อข้อละ3คะแนนอีกนะ choice คะแนนไม่เท่านะเรียนดูให้ดีๆนะฮะนะแล้วก็นะตอนที่2มีเติมคำ7ข้อข้อละ3คะแนนรวมละ50คะแนนนะคะแนนรวมอันนี้ก็อย่าไปซีเรียสในปี53เนี่ยเขาแจกข้อสอบพร้อมกับวิชาสังคมแล้วก็ภาษาอังกฤษนะให้ทำเวลารวมกัน1ชั่วโมง30นาทีเขาสั่งว่าให้ทำเลขภายในเวลา45นาที แต่เรามาแจกข้อสอบรวมกัน น้องคิดว่าน้องจะทำภาษาไทยไอ้สังคมกี่นาที5นาที5นาทีนี่ระบบฝนลวดใช่ไหมฮะทิ้งดิ่งนะภาษาอังกฤษน้องจะทำกี่นาที ใช่ไหมฮะนะนั้นน้องจ๋าพยายามจัดสรรเวลาให้ดีๆแล้วก็เอาเวลามาทุ่มให้กับวิชาคณิตศาสตร์ให้หมดโอเคป่ะนะแล้วก็สุดท้ายฮะปีของน้องเลยจริงๆแล้วปีอื่นไม่ต้องดูหรอกดูปีนี้ใครได้เข้าไปเว็บของสทศแล้วบ้าง เข้าไปยังเว็บสทศเข้าไปยัง เข้าแล้วนะฮะใครที่ไม่รู้จัก search Google นะฮะเว็บสทศเนี่ยนะเขาจะบอกเลยว่านะสำหรับปีของน้องนะปี54เลยนะมีสอบด้วยนะสอบนะสอบนะข้อสอบในปี54สอบนะ27นั่นเลยนะกุมภาปี55ปีอื่นไม่ต้องดูละปีของเราสำหรับคนที่สอบปีนี้วันนี้เลยเนี่ยนั่นเลยฮะก็คือนะเขาจะบอกว่าจะมี choice นั่นเลยฮะ16ข้ออันนี้ต้องอ่านดังๆเลยฮะเพราะนี่เป็นปีของเราเองเลยกี่ข้อตอนที่1 choice กี่ข้อตอนที่1 choice กี่ข้อ16ข้อข้อละกี่คะแนนเลยนะ5คะแนนเลยนะฮะคูณกันดิ16คูณ5ได้80คะแนนเลยนะ80คะแนน เสร็จแล้วเลยนะตอนที่2ฮะแบบเติมคำกี่ข้อฮะ4ข้อโอเคนะข้อละ5คะแนนงวดนี้เลยนะเติมคำนะกับ choice คะแนนเท่ากันปีที่แล้วปีก่อนๆไม่เท่าเติมคำนั่นเลยนะนะ choice 1คะแนนแต่ว่าเติมคำเลยนะ2คะแนน อ่ะคูณฮะ4 5 20รวมกันแล้วกี่คะแนน100คะแนนหนูจ๋ารวมกัน100คะแนนแต่ทว่านักเรียนเอ๋ยนะประเด็นคะแนนรวมเนี่ยไม่สำคัญสำคัญที่ตรงนี้นักเรียนนะหยิบปากกาหยิบกระดาษไม่ใช่หยิบกระดาษหยิบดินสอหยิบปากกาขึ้นมาวงเลยค่ะคะแนน choice กับเติมคำเท่ากัน พี่ทำนายได้เลยนะจากประสบการณ์การสอบนะฮะเขาจะมีความคิดว่าเติมคำเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่แบบว่ายากกว่าเพราะว่าเด็กจะไม่สามารถเดาได้ดังนั้นแล้วถ้าเกิดคะแนน choice กับเติมคำเท่ากันเติมคำจะง่ายกว่าเยอะนักเรียนวงเข้าไปหาง่ายกว่าเยอะง่ายกว่าเยอะ ดังนั้นแล้วเนี่ยพอน้องเจอข้อสอบนะปีนี้เดี๋ยววันที่27กุมภาเขาแจกให้น้องน้องเปิดไปทำเติมคำก่อนเลยโอเคนะฮะ นะแล้วถ้าเกิดเติมคำทำไม่ได้ทำยังไง กลับมาทำอะไรเลยนะฮะ choice โอเคนะฮะทุกอย่างล้วนแต่ไม่แน่นอนแต่ว่าพี่ทำนายไว้เลยว่าเติมคำน่าจะง่ายกว่าเยอะโอเคป่ะเอาล่ะโอเคทุกท่านเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้ก็บอกว่าแนะนำเขาจะแจกพร้อมกับวิชาสังคมโอเคนะให้เวลาทำ1ชั่วโมง40นาทีวางแผนไว้ก่อนเลยนะแนะนำให้ทำคณิตศาสตร์ภายในเวลา50นาทีโอเคป่ะอ่ะทุกท่านตอนนี้เรียนเอ๋ยดูหน้าที่2นะทั้งหมดทั้งหน้าเนี่ย concept อยู่แค่นี้เติมคำน่าจะง่ายกว่านั่นทำเติมคำก่อน ตอนนี้นโยบายของสพฐอ่ะนะก็คือสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยนะยังออกมาแล้วยังไม่นิ่งสำหรับณวินาทีนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยนักเรียนฮะไม่แน่น้องตอนสอบเข้าสาธิต อาจจะไม่ตอนสอบเข้าสวนกุหลาบนะสวนกุหลาบเป็น น่าจะอยู่ในสังกัดสพฐอะไรอย่างเงี้ยตอนสอบเข้าโรงเรียนพวกเนี้ยเขาอาจจะบอกว่าให้เอา o-net ไปถ่วงน้ำหนักถ่วงคะแนนนั่นเลยนะฮะอาจจะเอาสักประมาณ 25% ของคะแนนเต็ม o-net ที่น้องได้นะน้องต้องระวังนะไม่ใช่ทำอันนี้สบายๆนะ o-net ก็สำคัญอ่ะต่อไปฮะเนี่ยนะหน้าที่2หน้าที่2เป็นกระดาษนักเรียนกระดาษคำตอบเลยนะฮะ อันนี้คือกระดาษของจริงเลยนะฮะโอเคนะฮะนี่คือกระดาษของจริงเลยใครที่มองไม่ชัดเนี่ยเข้าไปในเว็บสทศอยู่ตรงมุมซ้ายบนเห็นยังโอเคป่ะนี่คือกระดาษของจริงแต่เวลาน้องเขียนน้องอย่าไปเขียนชื่อนายรักเรียนเรียนดีนะฮะให้เขียนชื่อตัวเองนะฮะโอเค ส่วนรหัสประจำตัวก็ไม่ต้องจำอันนี้เข้าไปนะใช้รหัสประจำตัวของตัวเองนั่นเลยนะฮะโรงเรียนก็โรงเรียนของตัวเองโอเคป่ะแต่นี่กระดาษของจริงเลยน้องไปดูแล้วกันว่าวิธีการระบายเป็นไงเดี๋ยวพี่จะมาสอนฝึกการระบายนิดหน่อยด้วยโอเคป่ะเดี๋ยวหน้านี้เราจะกลับมาใช้ตอนสั้นจบแล้วฮะอารัมภบทผ่านต่อไปหน้าที่3มายังไม่ได้เรียนหนังสือเลยนั่นแหละหน้าที่3หน้าที่3